แล้วอะไรต่อมีอะไรพอทำเสร็จหมดแล้ว
เสร็จสับหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
สักเคเชิญเทพไหว้ครูเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยทุกอย่าง
งานวัดเหรอ
เอาละเราก็คงจะเริ่มกันแล้วสิ
อ๋องานกฐินงาน
เราเริ่มกันเลยเนี่ย
อ่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีทำขวัญนาคเนี่ย
งาน งานกฐิน
เราต้องกล่าวกำเนิด
งานกฐินอาทิตย์หน้าไปอาทิตย์หน้าไป
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนว่าความเป็นมาของพระองค์เป็นอย่างไร
ใช่
จากนั้นแล้วเราถึงจะมาบรรยายการกำเนิดเกิดก่อของบุคคลธรรมดาอย่างนั้น
ฉันอาศัยอยู่ในอะไรนะ
อ้าวถ้าเช่นนั้น
ฮูสตัน
ดนตรีดนตรี
ฮูสตันสหรัฐอเมริกา ขอบคุณค่ะฮูสตันอาศัย ฮัลโหลค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มสยาม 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 สุเล่เขาก่อนนะ